Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now it's time for tonight's main event. คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ ตอนนี้เดินทางมาถึงมวยคู่ที่ ห้า ของรายการเป็นมวยคู่เอกประจำรายการแล้วครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Saraburi province, sixteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะ Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Saraburi province. Ladies and gentlemen, เพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะ And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Chonburi province, eighteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for หินชัย อแสนศึก Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Chonburi province. Let's hear it for หินชัย อแสนศึก
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดินทางมาถึงคู่ไฮไลท์ของรายการครับในคู่ที่ห้าระหว่างทางด้านหินชัยอแสนศึกครับเจอกับทางด้านเพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัมครับ
นักชกมุมแดงครับ หินชัยอแสนศึกจากบางละมุงชลบุรี อายุ สิบแปด ปีครับ มีชื่อจริงว่านายวรกันสิริมงคล เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอแสนศึกครับ มีแสนศึกพอลุ่งสวัสดิ์เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็คุณออสอแสนศึกครับเป็นทั้งผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับวันนี้ มาเชียร์อยู่ที่ฝ่ายแดงครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน นักชกมุมน้ำเงินครับเพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะ มีชื่อจริงว่านายณัฐวุฒิรักษาธรรม จากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี อายุ สิบแปด ปีเท่ากันครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ป๋าแกะที่จังหวัดสระบุรี มีเพชรใหม่ศิษย์ป๋าแกะเป็นเทรนเนอร์ มีคุณก้านอาบสันเทียเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ
น่าถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเลยนะครับสำหรับทางด้านหินชัย เป็นเด็กจากบางละมุงชลบุรีครับแล้วก็ค่ายมวยก็อยู่ที่พัทยาชลบุรีเช่นกันแหละครับ กรรมการเป็นน้องแว็กเพชรราชภัฏครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีแม่รูปร่างใกล้เคียงกันเลยท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าทางด้านหินชัยนั้นเป็นดาวรุ่งครับของค่ายอแสนศึกครับ นี่แหละครับ ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับ นักชกในมุมแดงครับคุณออสอแสนศึกหรือว่าคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์ครับหัวหน้าค่ายมวยอแสนศึกส่วนมุมน้ำเงินครับ คุณไพวันวรรณสุทธะครับ นี่คือเทรนเนอร์ครับ ของค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเพชรรุ่ง วันนี้ต้องบอกว่าเจอกับเจ้าถิ่นแหละครับทางด้านเพชรรุ่ง เมื่อทางด้านค่ายมวยอแสนศึกมาชกแต่ละครั้งแต่ละหนนี่ต้องบอกว่าขนกองเชียร์มาหลายสิบชีวิตเลยครับ ต้องบอกว่าได้ใจไปก่อนครับสำหรับเสียงเชียร์ในสนามมาแล้วครับแต่ที่เหลือครับอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องมาตัดสินกันบนเวทีนี่แหละครับ
ได้เปรียบเสียงเชียร์ครับแต่อาวุธมวยนี่ต้องไปพึ่งตัวเองบนเวทีเท่านั้นครับทางด้านหินชัย
นะครับ ขยับมากำปั้นขวาแล้วเติมด้วยแข้งครับ มาอุ้ยจังหวะเตะขวาแล้วเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านเพชรรุ่ง
เตะขวาสูงไปหน่อยครับเสียหลักครับเสียหลักเสียเหลี่ยมล้มลงไปหินชัยเดินจี้เดินเบียดเดินทักทายเข้าไปก่อนครับ เรียกว่าเตะ ออกอาการออกอาวุธตามเสียงเชียร์ครับมีกองเชียร์อยู่มุมแดงแหมประมาณร้อยชีวิตครับตอนนี้
ครับเล่นงานไปที่ฐานล่างครับเพชรรุ่งหินชัยนี่แหละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ มา ต้องบอกว่าหินชัยในระยะหลังพัฒนาการแกดีครับมีอาวุธหน้ามาเสริมครับ นะครับขยับเข้ามา วางในแข้งขวาครับ
โอ้วันนี้เนี่ยคึกเหลือเกินครับหินชัย เดินเบียดเดินจี้ครับ เพชรลุงก็ยังใจเย็นหาจังหวะรอโต้รอสวน
ครับกระแทกซ้ายแย่วัดระยะเข้ามาแล้วเติมด้วยแข้งขวาลงล่างครับ อะไรก็มาเล่นงานฐานล่างบ้างครับเป็นลุง พยายามจะหาจังหวะแม่ชวนทะเลาะเก่งนะครับทางด้านหินชัย เก็บได้วางซ้ายคืนครับทางด้านหินชัย
โอ้แข้งซ้ายเต็มๆครับงานนี้เปิดทางมาก่อนตามหมัดหนึ่งสองตามมาเรื่อยครับมีอาวุธต่อเนื่องตลอดครับนักชกมุมแดงทางด้านหินชัย เพชรลุงยังใจเย็นหาจังหวะเสียบ
ตีเหน็บเข้ามาก่อนครับ สะสมแต้มไปเรื่อยครับ เบาบ้างหนักบ้างเลยครับธนาเพชรลุง ครับตีด้วยซ้ายหน้าครับหินชัยเจอขวาเอาเลยครับโดนซ้ายหน้าของธนาเพชรลุงบ้างเลยครับ
เตะได้สองการครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับเพชรรุ่ง
ชัย ครับเหวี่ยงกับปั้นขวาเข้ามาวงในลงล่างก่อนแต่เพชรลุงตีก่อนครับ โอ้โหแกถอยสกลูมาตีด้วยซ้ายครับธนาเพชรลุง
นี่แหละครับรอจังหวะที่หินชัยเดินเข้ามามีดุดมีหลวงครับดักเสียบซ้ายทีขวาที อาวุธมวยแน่นเรียกว่านิ่งทั้งแน่นทั้งเนียนครับทั้งนั้นนกยกฝ่ายน้ำเงิน เพชรลุงหัวกวาดล้มลงไปครับแม่เสียท่าล้มครับทางด้านหินชัยไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ครับหัวอีกแล้วครับต้นขาซ้ายครับ พยายามจะย้ำเข้าไปครับหวังที่จะให้เกิดบ่อน้ำมันครับนี่แหละครับหินชัยสับเข้าไปอีกแล้วครับ ด้านเพชรรุ่งไม่ต้องบอกว่า ไม่กระโตกกระตากไม่ใจร้อนครับอาครับตีด้วยซ้ายรอจังหวะชัดๆลากมาตีด้วยขวาเติม แม่สกรูถอยนิดเดียวครับจังหวะตีของทางด้านเพชรรุ่ง
เริ่มจับจังหวะเริ่มจับทางได้ครับเพชรรุ่งหินชัยไม่สนใจครับหัวแข้งขวาโอ้ยลูกนี้แน่นๆเน้นๆมาแล้วครับความมั่นใจเริ่มมีมาเรื่อยๆทางด้านหินชัย
แม่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายไปเจอเพชรรุ่งครับเกี่ยวแล้วตัดทิ้งเลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักแป๊บเดียว
Muay Thai Fighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือคู่ไฮไลท์ของรายการในคู่ที่ห้าครับของรายการมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ ระหว่างธนาหินชัยอแสนศึกครับนักชกในมุมแดงครับ ในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัมกับธนาเพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะ อายุอานามเท่ากันในวัยสิบแปดปีครับจังหวะเตะสูงก่อน นี่ครับไม่ยังไม่ทันแต่ก็เฉียดไปเลยครับทางด้านหินชัย ดูครับจังหวะอัดด้วยขวาแต่เจอเพชรรุ่งเกี่ยวแล้วเทกระจาดทิ้งลงไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปแค่เพียงแค่ยกแรกครับได้เห็นอะไรดีๆแล้วครับตามกันต่อในยกที่สองครับ
ยกต่อมานี่หินชัยเปิดฉากทักทายก่อนดีครับ เดินเปิดเกมมาลัดล่างเอาไว้หาจังหวะเด้งตีเพชรลุงก็ไม่ยอมครับแม่ประเภทเลี้ยงเขาอาชีพอยู่แล้วครับ
พยายามจะยกแบบทีต่อทีแหละครับทางทางด้านเจ้าเพชรรุ่งแล้วก็หินชัยมาแล้วครับหมัดหนึ่งสอง ครับหมัดบนพยายามจะขึ้นคอครับเพชรรุ่งไม่ยอมยืดตัวเอาละครับกดไว้ตีด้วยซ้ายโอ้วงในต้องบอกว่าชัดกว่าครับสำหรับทางด้านเพชรรุ่ง
วงในนี่หินชัยมีเข่าเสียบตรงๆครับส่วนเพชรลุงนี่เป็นเข่าในเด้งตีเหลี่ยมเข่าคนละอย่างครับแต่ความหนักแน่นรุนแรงนี่ใกล้เคียงกัน
ครับแย่ซ้ายแล้วลงล่างมัดล่างเอาไว้ครับหินชัยตีด้วยซ้ายเพชรรุ่งโต้คืน ชัยอุ้มเอาไว้มายังตีไม่ทันครับจังหวะสุดท้ายของทางด้านหินชัย
ก็ยังเปิดเกมต่อครับ นักชกมุมแดงหินชัยต่อยหมัดหนึ่งสองเพชรลุงเอาคืนกว่าลูกนี้โอ้ย ล้มครับล้มขาแข้งครับลูกนี้กวาดมาทางด้านเพชรลุงทำได้ดีครับ
โอ้ ก็ต้องชื่นชมแหละครับจังหวะยั้งจังหวะสุดท้ายไม่มีตามน้ำนะครับเพชรรุ่ง เอาละครับ พยายามจะสร้างจังหวะนี่ครับกระแทกซ้ายเข้ามาเสียบ เสียบอีกที ครับเสียบด้วยซ้ายบ้างครับโอ้มีจังหวะนี่แหละครับเป็นของทางด้านหินชัยครับชุดเมื่อสักครู่นี้
เป็นจังหวะที่หินชัยออกอาวุธได้ดีครับเสียบมาสามเมตรซ้อนๆเพชรลุงยังเอาคืนไม่ได้ครับหินชัยติดใจเดินเข้าไปหาอีก
นี่แหละครับมีหมัดซ้ายนำมาก่อนนะครับจังหวะกระแทกแย็บครับนี่ครับกระแทกเข้ามาขวาในกระชากตีด้วยขวาครับเพชรรุ่ง เสียบด้วยซ้ายได้ไหม นี่แหละครับเจอกำแพงเข่าของธนาเพชรรุ่งกันเอาไว้ครับ
ใครหาจะมาหาช่องเขาทำอีกครั้งหนึ่งพยายามเดินเบียดจับในได้ยังตีไม่ได้เขาเข่าซ้ายมาเพชรรุ่งโอ้โหถอยหลังสักครู่ถอยหลังแล้วดันแทงขวาครับซ้ายมาทีหนึ่ง เอาขวาอีกทีหนึ่งสามเม็ดติดติดครับทางด้านเพชรรุ่ง
นะครับ หินชัยจี้เข้ามาต่อครับกระแทกซ้ายเติมขวาพยายามจะขวางได้ไหมเสียบซ้ายก่อนกระชากมาตีด้วยขวาคืนเลยครับโอ้โหการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้านั้นดีจริงๆครับทางด้านเพชรรุ่ง
นี่นะครับอาวุธทันกันตลอดครับออกเอาเอาอะไรมาเห็นหมดครับแม่เอาละครับไม่ยอมเสียเปรียบครับหินชัยเดินเข้าหาอีกแข้งซ้ายเปิดทางเพชรรุ่งพยายามกวาดล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง หาจังหวะตัดล่างครับทางด้านเพชรรุ่ง
นะครับลุกขึ้นมาแล้วครับหินชัย พยายามจะ หาจังหวะเข้าทำอีกแล้วครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองผู้เพชรรุ่ง วงนอกนี่ต้องบอกว่าปล่อยให้ทางด้านเจ้าหินชัยทำแต่วงในนั้นขอเลยครับขวางหน้าเอาไว้ กดและกระชากมาตีเลย
โอ้โหจังหวะพาเข้าเชือกแล้วก็ดักเสียบขวาครับทางด้านเพชรรุ่งจับจังหวะจับทางได้ครับ
ครับนี่ครับเน้นที่หมัดหนึ่งสอง ขวาในมา พยายามจะล็อกครับแต่ดูครับโอ้โหพอเข้าในพื้นที่ระยะประชิดนั้นทางด้านเจ้าเพชรรุ่งนั้นทำได้ดีกว่าครับ หินชัยเสียบขวาผลักออกมา
เอาละครับพลิกเกมครับหินชัยไม่สู้ในแล้วครับพยายามผลักออกระหว่างแข้งหมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
พาท่านผู้ชมกลับมารับชมกับรายการมวยไทยไฟเตอร์กันต่อครับทางช่องนาว ยี่สิบหก และทางออนไลน์ของ Max มวยไทย โอ้โหนี่แหละครับ นี่คือความมันระดับโลกนี่คือคำจำกัดความครับของ Max มวยไทย อย่าลืมท่านผู้ชมครับทุกวันนะครับเจ็ดวันเต็มแม็ก ทั้งทางช่องนาว ยี่สิบหก และทางออนไลน์ Facebook Live YouTube Live และแอปพลิเคชัน Mobile App อย่าลืมท่านผู้ชมครับเพียงกดไลค์เพจ Facebook ของ Max มวยไทยแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับ เป็นหนึ่งในกำลังใจในการพาวงการมวยไทยของเราไปสู่ระดับโลกเพียงแค่ปลายนิ้วครับกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของ Max มวยไทยกันด้วยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมตามกันต่อสามนาทีสุดท้ายครับ
ออกมายกนี้หินชัยคิดช้าคิดนานไม่ได้ครับพยายามเดินในเร่งเบียด ทางด้านเพชรรุ่งก็ไม่ยอมครับมีดักเสียบดักซ้ายขวามาตลอดมาตั้งกันแต่ตอนนี้ดูว่าหินชัยเร่งขึ้นมาสุดสปีด
เอาละครับมาไปพะวงเกาะในครับทางด้านหินชัย ทำให้ทางด้านเจ้าเพชรรุ่งนั้นชกสบายเลยครับวงในนั้นเป็นพื้นที่ของเขาครับ จิ้มด้วยหมัดขวาเข้ามาหินชัยรวบล่างโดนตีเลยครับทางด้านหินชัย
ไปสู้ในไปหลงเหลี่ยมปล้ำนี่เรียกว่าจะเข้าทางเพชรรุ่งหรือเปล่าต้องไปดูครับหินชัยต้องมีอาวุธอื่นเข้ามาแก้ไข
เอาละครับแล้วเทครับทางด้านเพชรรุ่งโอ้โหนี่แหละครับเลือกปฏิบัติได้ดีจริงๆครับทางด้านเจ้าเพชรรุ่ง เอาละครับเสียบขวาเข้ามาแทงซ้ายคืนครับหินชัยเพชรรุ่งพยายามจะขวางหน้าครับฟันด้วยศอกขวา
เพชรรุ่งตอนนี้เรียกว่า บุกไปที่วงในครับออกอาวุธที่ตัวเองถนัดครับมุมน้ำเงินปัดเพชรรุ่งจับในได้รวบล่างหาจังหวะตีครับ
โอ้นี่แหละครับ การเข้าทำของหินชัยมีปัญหาเลยครับ นี่ครับไปเข้าในครับตี พอรวบแล้วเสียเปรียบดูแกยัดครับ โอ้จังหวะเพชรลุงแกเสียบยัดกระซวกด้วยขวาเข้ามา
เสียบขวาแล้วก็โชว์เอาไว้เลยครับขยับโยกมาจับในได้ พาไปที่มุมกลางครับหาจังหวะยังตีไม่ได้ครับแม่กรรมการแยกออกมา
เอาละครับมากลางเวทีครับครึ่งทางเลยครับอาครับจิ้มขวาแม่จิ้มซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาโอ้โดนสวนคืนครับ นะครับต้องมีความต่อเนื่องนะครับทางด้านหินชัย
ครับใช้วิธีตอดเล็กตอดน้อยครับพยายามไม่เข้าวงในทางหินชัยแม่เพชรลุงนี่ปล่อยให้เตะได้ทีเดียวครับครั้งที่สองนี่แกรวบแกเข้ารวบถึงตัวครับพิษทางด้านหินชัย กลายเป็นอึดอัดไปแล้วครับตอนนี้
นี่ครับโอ้โหวางแข้งเข้ามาครับ เอาละครับพอช้านี่รวบเอาไว้อีกครั้งครับทางด้านเพชรลุง เอาละครับนาทีสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ทางด้านหินชัยขยับเบียดต่อเพชรลุงถีบเอาไว้วางด้วยซ้ายหน้า เสียบด้วยขวาคืน เอาละครับกดมาพยายามจะเด้งตีครับทางด้านเจ้าเพชรรุ่ง โอ้ดูแกโชว์ครับออกแต่ละทีนั้นต้องบอกว่าเข้าตากรรมการเลยครับทางด้านเพชรรุ่ง
หินชัยก็ไม่ท้อครับยังมีเวลาเหลือพยายามเล่นเกมสปีดออกมาเต็มที่โดนทางด้านเพชรลุงดักเสียบดักแทงอีกครั้งหนึ่ง
ครับซ้ายหน้าเกี่ยวไว้ ทางด้านเพชรลุงตีขวาครับ นี่ครับรวบเอาไว้โอ้ต้องบอกว่าพื้นที่ของเขาเลยครับ
คุณออสออสแผนยังเดินโบกมือมาให้หินชัยเดินครับไม่มีเวลามากมากครับตอนนี้ ต้องเล่นเกมมามีมาเข้ามาเสริมเอาละครับเล่นเกมมาอีกครั้งหนึ่งทันไม่ทันครับ
โอ้โหอะไรครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายแล้วครับ แยกออกมา พุ่งเข้าใส่ต่อครับฟันด้วยศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายและครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่ห้าของรายการมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ครับประจำวันอังคารที่ยี่สิบสองมกราคมครับท่านผู้ชมครับ หินชัยอแสนศึกในมุมแดงครับกับธนเพชรรุ่งศิษย์ป๋าแก่ในรุ่นพิกัดหกสิบกิโลกรัม โอ้โหดูครับพอเข้าในมานั้นเป็นเรื่องเลยครับ ทั้งทั้งที่วงนอกทางด้านหินชัยทำได้ดีครับจังหวะวางแข้งแล้วก็ต่อยหมัดครับ เอาละครับไม่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดแต่ผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรเราไปที่คุณเบียร์บนเวทีกันก่อนครับ
เอาละครับคุณผู้ชมทางช่องนาว ยี่สิบหก อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องนะเดี๋ยวเราต่อด้วยมวยคู่ที่ หก นะครับ Alright, ladies and gentlemen, it's time for the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android.
Fighter for blue and red corner, Max Muay Thai mobile app. Both fighter reach ninety degrees, so they both receive the fighter prize. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, เพชรรุ่งศิษย์ป๋าแกะ.